ผมธนากรโพธิกำชัยนะครับ ก็จะเรียกว่าอาจารย์โหน่ง นะครับ ก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีได้เจอกันวันนี้ นะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ย ท่านใดไม่ทานอะโวคาโดบ้างครับ มีไหมครับในนี้ ปกติทานหรือไม่ทานครับ แล้ววันนี้ทานแล้วใช่ไหมครับ อร่อยใช่ไหมครับ เออเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ทานอีก very good โอเคนะครับ ก็ ตอนแรกนะครับเนาะ อะโวคาโดเนี่ยมันยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายนะครับ จากประสบการณ์ในการทำเนี่ย ผมทำอะโวคาโดมาน่าจะเกือบเกือบยี่สิบปีละ นะครับ ตั้งแต่เริ่มทำครั้งแรก มาจนถึงตอนนี้นะครับ สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คืออะไรครับ เอาออกไหม อะโวคาโดยังไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด นะครับ อันนี้คือความจริง นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้นะครับ ถ้าสนิทกับครูเจี๊ยบจะทราบดี ว่าปีนี้อะโวคาโด พูดภาษาชาวบ้านก็ราคาดีเนาะ ใช่ไหมครับ ปีนี้อะโวคาโดราคาดีนะ แล้วก็ขาดแคลนด้วยเนาะ ไม่ได้เยอะเหมือนทุกปีครับ มันมีหลายปัจจัยเกี่ยวข้อง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ มันเป็นมาจากตัวของอะโวคาโดเองนะครับ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นะครับ ณ วินาทีนี้เทรนด์สุขภาพกำลังมา ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นทำให้อะโวคาโด เป็นที่ต้องการของของตลาดมากครับ เลยทำให้สนใจอะโวคาโดกันไม่ว่าจะเป็นคนปลูก คนฝึกบริโภค คนฝึกกิน หรือคนขายนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ทุกคนต้องมีอะไรครับ คืออะไร ต้องรู้จักอะโวคาโดเบื้องต้นบ้างนะครับ ต้องรู้จักบ้างว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ทางชมรมนะครับ ให้ผมมาคุยกับพวกท่านในอยู่สองประเด็นนะครับ แล้วก็ประเด็นแรกคือเรื่องพันธุ์อะโวคาโดเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองเรื่อง เก็บอะโวคาโดยังไง ทุกท่านเก็บเป็นไหมครับ ยังไม่เป็นที่จะทำสวนกันไหมครับ ต้องดูก่อนใช่ไหมครับ นะครับ ไม่คิดแต่แต่จะซื้อกินต้องมีความรู้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนยอดพันธุ์นะครับ ให้ได้พันธุ์ที่เราต้องการในในตอนแรกอะโวคาโดแบ่งเป็นสองสองพันธุ์เอาภาษาง่ายๆภาษาชาวบ้านนะครับเนาะ ก็จะมีพันธุ์พื้นบ้าน นะครับ พันธุ์พื้นบ้านเนี่ย ในบ้านเรารวมง่าย ๆว่าเรากิน เรากินนะครับ กินเสร็จเนี่ย จะเป็นพันธุ์อะไรก็ตามนะครับ นะครับ เราเอาไปเพาะเมล็ดนะครับ ออกมา ก็จะเป็นพันธุ์พื้นบ้าน คือพันธุ์ยังไม่ดี ซึ่งเขาอาจจะมีลักษณะดีก็ได้ แต่เราเรียกเขาเบื้องต้นว่าเป็นพันธุ์พื้นบ้าน ซึ่งยังไม่ได้รับรองว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ต่อให้เราเอาลูกของ สมมติพบพระศูนย์แปดนะครับเรากินพบพระศูนย์แปดแล้วเอาเมล็ดนะครับ เมล็ดไปเพาะ ออกมาปุ๊บก็ยังเรียกว่าพันธุ์พื้นบ้านอยู่ นะครับเพราะว่าเขากลายจากพบพระศูนย์แปดไปแล้ว เช่นเดียวกันถ้ากินพันธุ์ต่างประเทศอื่นๆก็จะเรียกรวมกันอันนี้เราเรียกรวมว่าพันธุ์พื้นบ้านทีนี้ท่านเข้าใจคำว่าพันธุ์พื้นบ้านแล้วนะครับ นะครับ ต่อมาก็คือ พันธุ์การค้ามาตรฐานพันธุ์การค้ามาตรฐานเนี่ยก็คือพันธุ์การค้าที่ ปลูกเพื่อซื้อเพื่อขายกัน ทั่วโลก นะครับไม่ได้เฉพาะประเทศเราครับ ในประเทศที่ปลูกอะโวคาโดได้นะครับที่ผลิตอะโวคาโดได้นะครับก็จะมีพันธุ์การค้ามาตรฐานซึ่งผ่านการทดสอบในบ้านเราแล้วก็จะมี อยู่สามลักษณะพันธุ์เบาพันธุ์กลางพันธุ์หนักนะครับ ย้อนไปพันธุ์พื้นบ้านเมื่อกี้ก็จะมีพันธุ์เบาพันธุ์กลางพันธุ์หนักเหมือนกันแต่เรายังไม่ได้ศึกษานะครับพอมาถึงพันธุ์ดีเนี่ยพันธุ์เบาพันธุ์กลางพันธุ์หนักเนี่ยก็จะมีหลายๆพันธุ์ครับ ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับคุณเย็บก็ขายบ่อย นะครับ ปีเตอร์สัน รสชาติถูกปากคนไทยนะครับปีเตอร์สันนะครับถ้าเป็นคนไทยแล้วจะชอบทาน สวัสดีครับท่านนายกนะครับจะชอบทานเพราะว่า มีรสชาติหวาน คนไทยพอพอติดลิ้นหวานละชอบนะครับปีเตอร์สันเป็นรสชาติที่ถูกปากคนไทยมากนะครับ นะครับมีปีเตอร์สันนะครับมีรูเฮิลนะครับ ก็จะมีพันธุ์ กลางๆมาก็จะเป็นบูธเจ็ดบูธแปด นะครับพันธุ์บัคคาเนียนะครับ นะครับแล้วก็จะมีพันธุ์ เลยออกมาเป็นพันธุ์พิงเคอร์ตันพันธุ์แฮท พันธุ์ปากช่องสองแปดอันนี้เป็นพันธุ์หนัก นะครับซึ่ง แนะนำให้ทุกท่านทำความเข้าใจรู้จักกันเบื้องต้นก่อนถึงจะซื้อแล้วได้ผลผลิตถูกใจนะครับ ปัญหาที่พบส่วนใหญ่ก็คือเวลาซื้อทานแล้วเป็นไงครับ ไม่ประทับใจใช่ไหมครับ ถูกต้องไหมครับไม่อร่อยไม่ประทับใจ ผมเหม็นเขียวฉุนคืนถูกต้องไหมครับ ที่ผ่านมาเจออย่างนั้นใช่ไหมครับ ตั้งแต่ทำครั้งแรกจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังเป็นปัญหาเดิมนะครับ นะครับก็เลยจำเป็นจะต้อง ช่วยกันตอนนี้ก็มีชมรมอะโวคาโดปากช่องเขาใหญ่นะครับมีชมรมอะโวคาโดเขาค้อมีพบพระนะครับมีที่เลยหลายๆที่นะครับที่มุ่งให้ผู้ผลิตเนี่ย ทำของคุณภาพครูเจี๊ยบจะทราบดีครูเจี๊ยบตะเวนหาของนะครับเพราะฉะนั้น นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ พันธุ์ นะครับต้องเลือกพันธุ์ที่ รสชาติเขาดีปลูก นะครับ อย่างพันธุ์ที่ บอกไปเมื่อกี้นะครับปีเตอร์สันลูเฮิลบูธเจ็ดบูธแปดบัคคาเนียพิงเคอร์ตันแฮสปากช่องสองแปดอะไรต่างๆนานาที่เป็นพันธุ์ดีพันธุ์การค้าเนี่ยอาจจะได้ยินเฟอร์เต้อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับพันธุ์การค้ามาตรฐานก็รสชาติดีถ้าเรารู้จักพันธุ์แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญต่อมาคืออะไรครับ สิ่งที่จะบอกว่าอร่อยไม่อร่อยมันคือ การเก็บเกี่ยวนะครับเพราะถ้าเก็บอ่อนแล้ว กินไม่ได้ นะครับผ่าออกมานะครับ ไม่สุกนิ่มก็จริงนะครับแต่กินไม่ได้ผมเหม็นเขียว ซึ่งส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับลักษณะที่ผมบอกเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เบื้องต้นนะครับ แก่พร้อมเก็บเป็นยังไงครับ ในมือผม เห็นไหมครับมีสองแบบ อะโวคาโดนะครับมีสองแบบคือ แบบแรกสุกไม่เปลี่ยนสี อย่างที่สองสุกเปลี่ยนสีผิวผลเปลี่ยนสีนะครับเพราะฉะนั้น กรณีที่มันสุกเปลี่ยนสีเนี่ยดูง่ายใช่ไหมครับ เพราะว่าจบที่สีผิวผลใช่ไหมครับ อาจจะไม่ไม่ถึงกับม่วงแบบนี้นะครับอาจจะ มีแต้มแดงแต้มม่วง ข้างล่างยังเขียวอยู่นะครับแต่ตอนนี้เราไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูเนาะ นะครับ ก็ อาจจะไม่ม่วงซะทีเดียวนะครับแต่สีผิวเปลี่ยนจากสีเขียวอันนี้เราจะรู้นะครับอันดับแรกนะครับสุกเปลี่ยนสีอันดับที่สอง ไม่เปลี่ยนสีดูออกไหมครับ อันนี้จะดูยาก ใช่ไหมครับ อันนี้จะดูยากมาไอ้ที่ที่ไม่เปลี่ยนสีนะจะดูยากเขาดูกันตรงไหนครับ อันดับแรก ผิวผลครับ เรานึกถึงเด็กๆอะครับตอนเราเป็นเด็กเป็นไงครับ ผิว เรียบลื่น นะครับนะครับอะโวคาโดก็เหมือนกันนะครับ ตอนเด็กๆหรือว่าตอนยังไม่แก่ก็ผิวเรียบลื่นนะครับพอคนเราแก่มาเป็นไงครับสาก ผิวสากใช่ไหมอะโวคาโดเหมือนกันครับสาก เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับมีตุ่มน้ำมันมีสะเก็ดสีเนื้ออะไรต่างๆนานาอันนี้คือ ผิวนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ผิวที่ทำให้รู้ว่าเอ้ยมันพร้อมเก็บแล้วนะ นะครับเราจะได้รู้เบื้องต้นนอกจากผิวผลแล้วครับความขรุขระความสากมีไขปกคลุมต่อมน้ำมันแตกบางคนก็บอกต่อมน้ำมันระเบิดเราจะได้ยินภาษาที่หลากหลายมากนะครับแต่ให้เรารู้ไว้ว่า ลักษณะดังกล่าวนะครับเป็นลักษณะที่ พร้อมเก็บเกี่ยวนะครับถ้ายังไม่มั่นใจดูขั้วผลนะครับขั้วผลเนี่ยจะเปลี่ยนจากสี สีเขียวก้านกล้วย ก้านตองอะครับก้านใบตองอะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับลองนึกภาพ จากก้านใบตองเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีส้ม แตกสะเก็ดสีน้ำตาลนะครับ มันจะมีหลายลักษณะมากแต่ทุกลักษณะที่ผมบอกนั่นคือ แก่นะครับ ว่าจะต้องเปลี่ยนจากสีเขียว นะครับเป็นสีเหลืองสีส้มเป็นแตกสะเก็ดสีเนื้อสีน้ำตาลนะครับหรือบางทีเข้มจนดำก็มีบางบางพันธุ์ก็ เปลี่ยนเป็นสีเหมือนปูนกินหมาก นะครับในชนิดที่สุกเขียวนะนะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นเวลาเราไปซื้อเราก็จะได้รู้นะครับและที่สำคัญนะขั้วต้องเต่งนะครับ ถ้าเป็นทุเรียนเขาเรียกอะไรปลิงใช่ไหมถ้าเป็นทุเรียนเขาบอกดูปลิงแต่ถ้าเป็นอะโวคาโดดูขั้วตรงนี้นะครับดูขั้วตรงนี้ ไม่มีขั้วที่ยาวๆอ่านี่ เห็นไหมครับ อันนี้อ่อนนะครับอันนี้อ่อนเรียบลื่นจับดูแล้วเรียบลื่น ขั้วสีเขียวเห็นไหมครับ เห็นไหมปลิงนะครับขั้วสีเขียวแต่พอแก่ เห็นไหมครับเปลี่ยนสีแล้วเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นลักษณะภายนอกแต่ถ้าเป็นภายในนะครับ ง่ายที่สุดครับ ผ่าออกมาแล้วปุ๊บ เปลือกหุ้มเป็นสีน้ำตาล นะครับหรือสีเข้มอย่างเงี้ยครับเปลือกหุ้มเมล็ดนะ นะครับผ่าดูอันนี้วิธีนี้เหมาะสำหรับชาวสวนนะครับหรือว่าครูเจี๊ยบจะขายก็ผ่าดูข้างในว่า มันแก่หรือเปล่าถ้าแก่เนี่ยสีแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรา มีความรู้เบื้องต้นแบบนี้ เราก็จะเจออะโวคาโดที่เราถูกใจเราจะสามารถเลือกอะโวคาโดที่เราถูกใจได้แล้ววันนี้ก็ชมรมก็มีให้ชิมอยู่หลายตัวนะครับ ปีเตอร์สันนะครับเป็นปีเตอร์สันของปากช่องนะครับ นะครับ แล้วก็มี ตัวนี้ นะครับยังไม่มีชื่อเป็นทางการเป็นของสมดุลฟาร์ม นะครับปีหกหกนะครับ ไปประกวดที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับได้รางวัลที่หนึ่งไซส์เล็กมานะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็นเคยเป็นแชมป์มานะครับอะโวคาโดเนี่ยแตกต่างกันไปตามพันธุ์พื้นที่และการดูแลนะครับเวลาฝนตก นะครับอาจจะรสชาติจะหย่อนลงหน่อยเหมือนมะละกอ นะครับโดนฝนเยอะๆรสชาติจะไม่เข้มข้นเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะฉะนั้น เรื่องเรื่องเป็น ของผมผมทานอะโวคาโดมาเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นก็ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะผมจะชอบอะโวคาโดหนักๆแรงๆหน่อยนะครับจะไม่เบาอันนี้ถือว่าอะโวคาโดเบาเป็นอะโวคาโดมาตรฐานที่คนคนไทยชอบตัวนี้นะครับถ้าได้ชิมกันนะอย่างพีเตอร์สันเนี่ยครับพีเตอร์สันเป็นรสชาติมาตรฐานคนไทยนะครับเพราะฉะนั้น นะครับตอนที่ผมอยู่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชนะครับอยู่กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเราก็มุ่งคัดเลือกพันธุ์ส่งเสริมพันธุ์ อันดับแรกเราให้ทำพันธุ์การค้ามาตรฐานก่อน นะครับพันธุ์ที่ได้กล่าวมาเมื่อกี้ปีเตอร์สันลูเฮิลบูธเจ็ดบูธแปดบัคคเนียแฮสพิงเกอร์ตันอะไรทั้งหลายแหละยืนเป็นตัวแรกก่อนนะครับแต่ว่าปัญหาของอะโวคาโดคือมันไม่ได้มีผลผลิตตลอดปี เพราะฉะนั้นในช่องว่างพันธุ์ที่ พันธุ์การค้าไม่มีหรือพันธุ์การค้าโดนฝนมากๆไม่อร่อยเราก็จำเป็นจะต้องพัฒนาพันธุ์พื้นบ้าน ของเราของไทยในแต่ละที่ซึ่งไม่เหมือนกันปากช่องก็อีกแบบเลยก็อีกแบบพบพระก็อีกแบบ นะครับเขาค้อก็อีกแบบแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับในช่วงที่